สวัสดีครับผมต้นนะครับ วันนี้อยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ศูนย์จำหน่ายรถยูสคาร์เกรด เอ วันนี้นะวันที่ สามสิบเอ็ด นะวันสิ้นเดือนมีนาคมนะวันพุธสิ้นเดือน วันนี้เวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆนะฮะเรามีอาณาจักรรถตู้เปิดรอลูกค้าอยู่สำหรับลูกค้าที่สนใจรถตู้นะครับ วันนี้เรามีเข้ามาใหม่ทั้งหมด สิบห้า คันนะฮะเป็นรถตู้ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า เครื่องยนต์ สามพัน นะฮะเป็นเครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลนะฮะเป็นรถหมดสัญญาเช่าหน่วยงานราชการและที่สำคัญวันนี้ผมมากับโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาท วันนี้เราขายเพียงแค่ หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้น สิบห้า คันนี้นะฮะ หกแสนสามหมื่น บาท ลูกค้านะครับฟังดีๆนะฮะไมล์หลักหมื่นนะฮะเป็นรถหมดสัญญาเช่าหน่วยงานราชการนะครับไมล์หลักหมื่นราคาพิเศษ หกแสนสามหมื่น ได้เครื่อง สามพัน เกียร์แมนนวลนะเป็นตัวคอมพิวเตอร์หลังคาสูงนะฮะสภาพเดิมๆ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงวันนี้เรามานะฮะอัปเดตสต็อกรถตู้เข้าใหม่ที่ทางบริษัทเพชรยนต์นำมาเสนอให้กับลูกค้ากลุ่มรถตู้นะฮะที่กำลังมองหารถตู้เอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นวิ่งส่งพนักงานนะฮะนะครับหรือว่าวิ่งส่งนักเรียนนะครับ นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะฮะรถพิเศษราคาจากปกติ หกแสนเจ็ดหมื่น นะฮะวันนี้เหลือเพียงแค่ หกแสนสามหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยว่าวันนี้นะฮะมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างนี่นะครับอยู่ตรงหน้าผมเลยที่จอดเรียงรายกันตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะฮะทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสิบห้าคันที่เข้ามาใหม่นะฮะยังไม่รวมที่มีอยู่แล้วเดิมบางส่วนนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้รถตู้นะครับมาใหม่สิบห้าคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานราชการอื่นๆอย่างเช่นธกส กรมสัมปทานมิตรนะฮะเป็นรถตู้ที่หมดสัญญาเช่าหน่วยงานราชการเพราะฉะนั้นรถกลุ่มนี้หรือรถ section นี้เนี่ยจะเป็นรถที่ใช้งานน้อยนะครับผมไม่มีรถวิ่งวินจะเป็นป้ายฟ้าหมดเลยนะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลหมดเลยนะครับไม่มีวิ่งวินไม่มีป้ายเหลืองนะครับอย่างคันนี้นะทะเบียนนี้ นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาจะรีวิวทั้งสิบห้าคันนี้ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะฮะจะเป็นหมวดเดียวกันหมดเลยนะฮะฮอนกฮูกลอริงนะฮะ อย่างทะเบียนนี้นะฮะย้ำลูกค้าก่อนนะฮะลูกค้าจำทะเบียนรถไว้นะครับถ้าสนใจคันไหนหรือว่าต้องการโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะฮะกิจการส่วนตัวนะพนักงานบริษัทรถวิ่งร่วมรับส่งนักเรียนนะหรือว่าอาชีพอ่ารับส่งพนักงานนะฮะ แจ้งรายละเอียดได้เลยออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะฮะกิจการส่วนตัวพ่อค้าแม่ขายก็ออกได้อยากจะมีรถตู้สักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานจะใช้ภายในครอบครัวนะฮะหรือว่าจะทำเป็นกิจการส่วนตัวทำรายได้เสริมต่อยอดนะฮะก็เรียนเชิญเลยวันนี้มีคลังรถตู้มาเปิดรอแล้วที่บริษัทเพชรยนต์แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถเดิมๆสภาพมือเดียวป้ายแดงไมล์หลักหมื่นนะผมย้ำเลยว่าไมล์หลักหมื่นต้องบอกกันว่าใครช้าก็ไม่ทันนะฮะเพราะตรงนี้คือวัดที่เลขไมล์เลยนะเพราะรถในสภาพเดิมๆทุกคันเลยนะฮะใครมาก่อนก็ได้เลขไมล์น้อยไปถ้าใครช้าก็ได้เลขไมล์ที่สูงหน่อยนะครับ โอเคครับ เราไปประเดิมคันแรกกันเลยกับทะเบียนนี้นะฮะฮอนโฮลอลิงนะฮะทะเบียน เก้าสามหก คันนี้เป็นตัว Commuter หลังคาสูงปี สิบสี่จุดสิบห้า เช่นกันนะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมไฟ multi-reflector นะฮะเป็นรถตู้ Commuter หลังคาสูง เป็นเบาะหนัง สี่ แถว เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ manual นะฮะ รายละเอียดรถก็เดิมๆนะครับคันนี้คือรถทุกคันที่ตั้งอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพแจ้งก่อนนะฮะเพิ่งรถเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อวานนี้เองนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพเลย แล้วก็ยังไม่ทำการล้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาก่อนได้ก่อน นะฮะวัดกันที่เลขไมล์เลยนะฮะง่ายๆ เพราะรถสเปคเดียวกัน section เดียวกัน แล้วก็ความเดิมความสดเหมือนกัน อย่างคันนี้ทะเบียน เก้าสามหก นะฮะไปดูเลขไมล์คันนี้กันว่าใช้งานเท่าไหร่นะฮะไปดูเลขไมล์กันเลยนะครับ ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับผมเลขไมล์คันนี้ใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้า กิโลเมตรนี่นะฮะภายในก็สวยสดงดงามเดิมๆเป็นเบาะหนังสี่แถวนะเป็นเกียร์ manual ขับสนุกนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะสภาพเดิมๆเลี่ยมๆกันเลย จำง่ายๆนะฮะจำทะเบียนไว้จำเลขไมล์ไว้เลยนะฮะใครชอบคันไหนต้องรีบนิดนึงเพราะว่าลูกค้าช้าก็อาจจะได้ไมล์ที่สูงตอนนี้คือลดราคาเดียวกันนะฮะราคา หกแสนสามหมื่น บาทลดพิเศษจากราคา หกแสนเจ็ดหมื่น นะฮะราคาเดียวกัน section เดียวกันมาล็อตเดียวกันนะฮะราคานี้ราคาเดียวเลยนะฮะใครสนใจก็จำทะเบียนไว้คันนี้นะฮะทะเบียน เก้าสามหก เลขไมล์ แปดหมื่น กิโลนะฮะสนใจรีบเลยแคปหน้าจอไว้แล้วก็ add ไลน์สอบถามเบอร์โทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก add ไลน์ส่งข้อมูลมาให้ผมได้เลยโดยตรงเลยนะฮะ ถัดมาอีกคันหนึ่งทะเบียน เก้าสามแปด นะ เก้าสามแปด ก็เป็น section เดียวกันเลยรถปีเดียวกันที่เข้ามาพร้อมกันเราไปดูเลขไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ไมล์ใช้งานเท่าไหร่นะฮะ คันนี้รถมาจากสัมปสานมิตรนะฮะกรมสัมปสานมิตรนะครับเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่เอ่ยขอดูหน่อย เลขไมล์คันนี้ใช้งานอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรนะฮะอันนี้คือเลขไมล์ของคันนี้นะฮะก็ไมล์น้อยกว่าเมื่อสักครู่นี้ประมาณ สองหมื่น โลเลยทีเดียวนะฮะใครชอบคันนี้ก็รีบเลยนะฮะทะเบียนนี้อ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งมาดูด้านหน้ากันเลยนะฮะ ทะเบียนนี้นะฮะ เก้าสามแปด นะครับฮอนกฮูกลอลิง เก้าสามแปด กับราคา หกแสนสามหมื่น บาท เลขไมล์ หกหมื่น กิโลย้ำเลยรีบจองด่วนเลยนะฮะไม่จองไม่ได้แล้วนะฮะไปดูอีกคันหนึ่งนะฮะทะเบียนฮอนโฮเก้าสี่สี่นะครับผมฮอนโฮเก้าสี่สี่คันนี้ก็เป็นรถปีเดียวกัน section เดียวกันมาพร้อมกันเลยโหมดเดียวกัน ไปดูเลขไมล์กันเลยนะฮะเอาง่ายๆกันว่ากันที่เลขไมล์เลยดีกว่านะฮะไม่มีการกรอไมล์นะฮะ คันนี้ก็มาจากสัมปทานมิตรเช่นกันเหมือนกันเหมือนกัน นะครับผมคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่จ๊ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน สองร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร โอ้โหแม่เจ้า รถมือเดียวป้ายแดงนะฮะ รถหมดสัญญาเช่าหน่วยงานราชการรถเดิมๆ สภาพเดิมๆ ไมล์หลักหมื่นแบบนี้นะ จะไปหาที่ไหนล่ะครับ ที่นี่ครับ ที่บริษัทเพชรยนต์มีให้แล้วนะ เข้ามาจำนวน สิบห้า คันมาก่อนได้ก่อน จองก่อนได้ก่อนนะฮะ จองก่อนได้ก่อน ถ้าช้าไม่ทันแน่นอน ผมย้ำแบบนี้ดีกว่านะครับ ลูกค้าท่านใดโอนจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะฮะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาดูรถจริง ถ้ากลัวคันที่ตัวคันที่ตัวเองชอบไม่อยู่นะก็รีบโอนจองล็อกรถไว้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก แอดไลน์ได้เลยนะฮะ คันนี้นะฮะ ทะเบียน เก้าสี่สี่ เลขสวยด้วยนะ ฮอนฮุกลอลิง เก้าสี่สี่ ไมล์วิ่ง สี่หมื่นกิโลโอ้แม่เจ้า รถสภาพเสริมสวยเลยเดิมๆนะฮะ คันนี้ไม่จองไม่ได้แล้ว มาอีกหนึ่งคันนะฮะ ทะเบียนฮอนฮุก หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง คันนี้นะฮะ อ่า คันนี้ก็เป็นรถ section เดียวกัน โหมดเดียวกันไปดูเลขไมล์กันหน่อย ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะฮะ ก็วัดกันที่เลขไมล์เลย สภาพภายในตัวรถเหมือนกันเป๊ะนะฮะ ผมเบาะหนังสามแถว นะฮะ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ดูกันหน่อย คันนี้เลขไมล์วิ่งที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรนะภายในก็เหมือนกันเดิมๆเลยนะฮะต้องบอกว่ารถรถมือเดียวป้ายแดงเป็นรถป้ายแดงนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าหนึ่งงานราชการ ลูกค้ามาเลือกได้เลยว่าจะเอาคันไหน เลขไมล์เท่าไหร่นะฮะ ก็ตามที่ลูกค้าเลือกเลย ถ้าช้าก็อาจจะไม่ทันนะสำหรับไมล์น้อยๆนะ เพราะว่ารถตู้ตอนนี้ขายดีมาก แล้วก็ลูกค้าที่ request รถตู้เข้ามาตอนนี้สอบถามกันมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวิ่งส่งพนักงานบริษัทหรือว่าวิ่งร่วมนะครับ หรือเป็นวิ่งรับส่งนักเรียนนะครับ เรียนเชิญเลยราคานี้นะครับ หกแสนสามหมื่น บาท ใครช้าไม่ทันแน่นอนนะฮะ จอดตรงหน้าผมอีกคันหนึ่งนะฮะ ทะเบียนฮอนฮูกรอลิง หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด นะฮะ อันนี้มาจากธกสนะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าหน่วยงานราชการจากธกส มาดูเลขไมล์กันหน่อยคันนี้ เลขไมล์เท่าไหร่นะ เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่ คันนี้วิ่งอยู่ เก้าหมื่น นะฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร อันนี้วัดกันที่เลขไมล์เลยนะ เพราะว่าสภาพรถนี่เดิมเหมือนกัน ใช้งานมาก ใช้งานน้อย มาเลือกได้เลย ใครมาก่อนก็ได้ไมล์น้อย ใครมาทีหลังหรือว่าจองทีหลังก็ได้ไมล์เยอะไปนะฮะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความไวแล้วแหละนะ สามารถโอนจองล็อกรถไว้ที่บริษัทเพชรยนต์ก่อนได้เลย ห้าพัน บาท เตรียมเอกสารมาจากไฟแนนซ์หรือว่าไม่สะดวกเข้ามาก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราวิ่งไปเซ็นเอกสารที่บ้าน หรือต่างจังหวัดได้หมดเลยนะ บางท่านไม่สะดวกเข้ามานะครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันนะฮะ ฮอนโฮสามเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์หลังคาสูง มาดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยว่าวิ่งเท่าไหร่นะฮะ มาดูกันเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์เยอะนิดนึงนะฮะ คันนี้ไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่ สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร สภาพภายในก็เดิมๆนะ แต่ไมล์เยอะกว่าเพื่อนเลยคันนี้นะฮะ ใครมาช้าก็อาจจะได้ไมล์เยอะนะครับ ย้ำกันไว้เลยนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ เพราะว่าทางบริษัทเพชรยนต์นะฮะ รถมือสองมันคือเสน่ห์ของมันคือมันมีแค่คันเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งรถที่เราชอบเราถูกใจเนี่ยถ้าสนใจเรารีบเลย ถ้าช้าไม่ทันนะครับผม มาอีกหนึ่งคันนะฮะ ฮอนโฮ เก้าสี่สอง คันนี้นะฮะ ฮอนโฮ เก้าสี่สอง คันนี้มาจากกรมสรรพสามิตนะฮะ รถหมดสัญญาเช่าหน่วยงานราชการ สภาพมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์บริการเช็คศูนย์ตลอด ไม่มีอุบัติเหตุคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร นะครับ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเก้า กิโลเมตร คันนี้ภายในก็เดิมๆ สภาพเดิมๆ ภายในนี่เหมือนกันเลยนะฮะ ทุกคันเหมือนกันเลย เป็นเบาะหนังสามแถวนะ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะหนังนะ เป็นเกียร์ออโต้ เอ้ย เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ เครื่องยนต์ สามพัน ขับสองนะฮะ เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกันเลยนะฮะ กระจังหน้าเหมือนกันนะ section เดียวกันเป๊ะนะ ต่างกันที่เลขไมล์นะฮะ ไมล์คันหนึ่งนะครับ ฮอนโฮ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด มาจากกรมสรรพสามิตเช่นกันนะ สติกเกอร์ยังลอกอยู่เลย ยังติดอยู่เลย นะ เพราะว่ารถยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะ รถเดิมๆยังไม่ทำอะไรเลย คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ซูมไปชัดๆ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร นี่แหละฮะ ความสดความเดิมของรถตู้ล็อตนี้นะฮะ ต้องบอกเลยว่ามันใหม่มากแล้วก็มือเดียวมากแล้วครับ ก็ไมล์น้อยมากๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จองก่อนก็ได้ไมล์น้อยไปนะฮะ ถ้าจองช้าก็ได้ไมล์เยอะไป อันนี้คือความไวของลูกค้าแล้วกัน ผมบอกเลยว่ารับประกันรถทุกคันไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุ มาดูแถวที่สองกันบ้างนะครับ ด้านหลัง อันนี้คันนี้ก็มาจากกรมสรรพสามิตเช่นกัน ทะเบียนนี้นะครับ ฮรเก้าแปดสี่นะฮรเก้าแปดสี่ สติกเกอร์สรรพสามิตยังไม่ลอกออกเลย รถเพิ่งมาเมื่อวานนี้มาเป็นล็อตมาเป็นเทรลเลอร์นะฮะ มาเป็นล็อตเลยนะ สิบห้า คัน คันนี้เลขไมล์โอแม่เจ้า สี่หมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะฮะ รถไม่มีการกอไม้นะฮะ ดูพลาสติกยังหุ้มถูกห่อ พลาสติกยังห่ออยู่เลย ตัวบังแดดนะฮะ ภายในก็เดิมๆ หลังคาเดิมๆนะฮะ ใหม่มากนะครับ ต้องบอกเลยใหม่มาก ราคานี้นะฮะ หกแสนสามหมื่น หาไม่ได้แล้วนะครับ ลูกค้าครับ กับเครื่องยนต์ สามพัน เกียร์แมนนวล เลขไมล์หลักหมื่นแบบนี้หาไม่ได้แล้ว ถ้าช้านี่ไม่ทันแน่นอน รถตู้เรามารถนี้ สิบห้า คันนะฮะ หมวดเดียวกันนะฮะ มา สิบห้า คัน ใครช้านะฮะ ไม่ทันแน่นอนนะครับ บอกเลย บอกตามตรงเลยนะฮะ มาอีกคันหนึ่งนะฮะ ทะเบียนฮรเก้าห้าหก นี่นะครับฮรเก้าห้าหก มาดูกันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานเท่าไหร่ นะฮะ อันนี้ก็จากกรมสรรพสามิตเช่นกันนะฮะ ใช้งานน้อย รถมือเดียวป้ายแดง นะฮะ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นห หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร แปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองนะฮะ แปดหมื่น นิดๆนะคันนี้ใครสนใจก็เรียนเชิญเลยนะฮะวันนี้เรามาอัปเดตสต็อกวันนี้ผมมารีวิวโดยภาพรวมนะฮะมาอัปเดตสต็อกให้กับลูกค้าที่สนใจรถตู้กันก่อนนะฮะ มาอีกคันหนึ่งนะฮะฮอรอหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง นะฮะฮอรอหนึ่งศูนย์สองหนึ่ง มาดูกันนะมาดูกันนะฮะ คันนี้ก็มาจากกรมสรรพสามิตเช่นกันนะฮะรถใช้งานน้อยมากเลยนะฮะไมล์หลักหมื่นนะฮะ มีแค่แสนกว่าอยู่คันเดียวนะฮะอันนั้นก็สี่หมื่นห้าหมื่น แปดหมื่นว้าวคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรสภาพภายในก็สวยงามหมดจด นะสวยงามหมดจดมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันก่อนไล่ดูเลขไมล์กันก่อนแล้วก็จำทะเบียนไว้นะฮะชอบคันไหน add ไลน์มาส่วนตัวเดี๋ยวผมจะส่งภายในภายนอกให้ดูคันที่คุณชอบนะฮะส่งภายนอกภายภายนอกภายในให้ดูนะฮะวันนี้เวลามีน้อยเราจะรีวิวแบบรวมๆให้ดูก่อนว่าวันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่สิบห้าคันนะอัปเดตสต็อกรถตู้นะครับราคาพิเศษไมล์หลักหมื่นอ่ะ มาอีกคันหนึ่งนะครับผมฮอรอสี่หนึ่งศูนย์หกอันนี้ก็มาจากธกส นะสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไปดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยนะฮะ มาดูเลขไมล์คันนี้กันหน่อยคันนี้วิ่งเท่าไหร่ นะครับ คันนี้ก็ไมล์เยอะนิดนึงนะฮะไมล์เยอะนิดนึงไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรของธกส นะครับผมก็ใช้งานเยอะนิดนึงก็แล้วแต่ความชอบนะใครมาก่อนก็ได้ไมล์น้อยใครมาช้าก็ได้ไมล์เยอะนะครับแต่รถเดิมๆรถสวยทุกคันไม่มีอุบัติเหตุนะครับการันตีมาอีกคันหนึ่งอันนี้จะกรมสรรพสามิตเช่นกันฮอรอหนึ่งศูนย์สองสอง นะฮอรอหนึ่งศูนย์สองสองไปดูเลขไมล์กันหน่อย นะคันนี้ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากก็ไปดูเลขไมล์กันเลยวัดกันที่เลขไมล์ นะรถตู้ section เดียวกันสเปคเดียวกัน นะฮะ คันนี้ไมล์วิ่งเท่าไหร่โอแม่เจ้าคันนี้ก็ไมล์หลักหกหมื่น นะครับไมล์หกหมื่นเก้าพันนะฮะไมล์หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเองสำหรับคันนี้นะฮะ วันนี้เรามาเปิดบ้านนะฮะเปิดบ้านเพชรยนต์อัปเดตสต็อกรถตู้นะฮะเข้ามาใหม่สิบห้าคันนะฮะปี สิบสี่จุดสิบห้า ราคา หกแสนสามหมื่น นะครับ หกแสนสามหมื่น จากราคาปกตินะครับ จากราคาปกติ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทวันนี้อยู่ที่ หกแสนสามหมื่น เท่านั้นถ้าใครสนใจรีบเลยนะฮะช้าไม่ทันแน่นอนผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าช้าไม่ทันแน่นอนนะครับรถมาไวออกไวนะครับรถสวยๆคัดเกรดจากทางบริษัทเพชรยนต์วันนี้มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมอีกคันหนึ่งคันนี้นะฮะฮอรอเก้าสามห้า นะฮอรอเก้าสามห้าคันนี้ รู้สึกว่าคันนี้จะเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมาดูกันหน่อย อ่าคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่แสนหนึ่งหมื่นอ่าแสนหนึ่งหมื่นนะฮะ โอเคนะฮะคันนี้แสนหนึ่งหมื่นไป ก็สิบห้าคันที่รีวิวไปนะฮะใครชอบคันไหนนะฮะเรียนเชิญเลยที่บริษัทเพชรยนต์หรือว่าถ้ากลัวไม่ทันนะแคปหน้าจอไว้แล้วก็แอดไลน์นะส่งข้อมูลมาให้ผมโดยตรงได้เลยขอโอนจองล็อกรถคันนี้ไว้ก่อนนะครับ ห้าพัน บาทแจ้งมาได้เลยแล้วเราก็จะทำการล็อกรถไว้ให้ลูกค้านะฮะสำหรับลูกค้ารถตู้วันนี้นะต้องบอกเลยว่ารถมาไวไปไวจริงๆถ้าลูกค้าชอบก็ไม่ควรพลาดนะครับผมรถตู้นะหมดสัญญาเช่าหน่วยงานราชการสิบห้าคันที่เข้ามาใหม่นะชอบคันไหนก็แอดไลน์มาได้เลยแคปหน้าจอไว้นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับรถตู้ทั้งสิบห้าคันที่เข้ามาใหม่นะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนใครสนใจคันไหนรีบเลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสิบห้าคันนี้นะครับมาเลือกได้เลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ